มากันเป็นควันเลย ตกแรงนะคะเนี่ยโอ้โห หลวงพี่มาพร้อมกับสายฝน แดดมาแล้วค่ะ จะหยุดหรือเปล่าไม่รู้ฝน เออ ได้ค่ะ ไม่ไม่ถือไปเหรอคะหลวงพี่ หลวงพี่ท่านไปแล้ว ท่านไปหลังซอย แล้วมี ญาติโยมเขาให้ร่มท่านถือมา มาถึงตรงนี้ฝนเริ่มหยุดท่านเลยฝากร่มไว้ ท่านไปแล้วค่ะ ท่านมีความมานะมากเลย ได้ใส่บาตรแล้วค่ะ คิดว่าเป็นนะคะ ตกอีกแล้วครับท่าน โอ้โห ตกได้ตกดี ตกได้ตกดี สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้วันอาทิตย์ที่ยี่สิบหก <laughs> ขายของ ลืมวันลืมเดือน <laughs> เป็นวันอาทิตย์ค่ะ ขายของช่วงเช้าจะเงียบสักหน่อยแต่ฝนก็ตกแต่เช้าเลย คนหยุดงานวันอาทิตย์เนาะ ก็จะตื่นสายกันหน่อย เดี๋ยวสายๆมาดูกันจะขายดีไหมวันนี้ อันนี้ก็ยี่สิบสอง ถูกไหม ยี่สิบ ยี่สิบสอง สามสิบแปด สิบห้า เดี๋ยวนะ เอาเหรียญสิบไปก่อน ห้า หก เจ็ด แปด อันนี้สิบแปด อันนี้สิบบาท เดี๋ยวใส่ถุงให้ วันนี้อยู่โรงเรียน อยู่กี่วันเนี่ย
วันจันทร์อังคารหยุดวันพุธไปโรงเรียน
อ๋อวันพุธไปโรงเรียน เด็กๆมาซื้อขนมหยุดโรงเรียน หยุดโรงเรียนถึงวันที่ ยี่สิบแปดชดเชยวันสงกรานต์แล้วก็ วันเกิดในหลวงด้วย <laughs> วันอาทิตย์ก็จะขายขนมดีนิดนึงเด็กๆมาซื้อขนมเยอะค่ะ ตกแต่เช้าเลยเนาะ
ใช่ เชื่อมไม่ได้ ทำปูนไม่ได้
แล้วทำอะไร
ไม่ได้ทำ
<laughs>
กลัวอยู่เหมือนกันนะ
เออ คนงานก่อสร้างด้านข้าง <laughs> ฝนตกแต่เช้าทำงานไม่ได้ มาซื้อยอดข้าว จัดตู้ใหม่จ้าวันนี้ ของเริ่มเยอะ <laughs> ซื้อขวดมัน ขวดมันสูงกว่าชั้น ก็เลย ขยับชั้นวางของใหม่ สัมภาษณ์หน่อยจ้าเป็นไงจ้า เหนื่อยไหมจ้า หรือสนุก
เย็นดี
เย็นดี <laughs> นั่งอยู่หน้าตู้แช่เย็นดี
ดูอุณหภูมิมาสิบเก้ายี่สิบแล้ว ต้องรีบทำละ
<laughs> ของเริ่มเยอะค่ะ <laughs> หรือของมากองใส่กระติก <laughs> ข้าวสารก็ขายดีนะคะวันนี้มีคนงานมายกไปเป็นกระสอบเลย ข้าวเหนียวขาย สอบละพันห้าร้อยกว่าบาท ข้างหลังก็ตั้งชั้นใหม่ <laughs> ไว้เก็บ ไว้เก็บของ เริ่มขยับขยาย เริ่มขายดี เชือกแดงอะแหนมเนื้อ อันเชือกเขียวก็แหนมหมู แล้วก็หมูยอ อันละสิบบาท ทอดใส่ไข่ก็อร่อยนะ กี่ขวดตกกี่ขวด
อันนี้สี่ครับ
สี่ สี่แปดสามสอง สองร้อยหกสิบ กะทิด้วยกะทิ
ยี่ห้าครับ
ยี่สิบห้าน้ำแข็งเอาไหม
น้ำแข็งสิบบาทครับ
แข็งอีกสิบบาทสามร้อยยี่สิบเจ็ด
สามร้อยยี่สิบเจ็ด
สามร้อยยี่สิบเจ็ด
เดี๋ยว เอาไป
วันนั้นเธอเอามาคืนป้ายังขวดหนึ่ง
เอามาคืนแล้วครับ
คืนแล้วนะป้าจะได้ขีดทิ้ง ฝนตกอีกแล้วโอ้โหตกเวลาขายของ ลูกค้าหายหมด <laughs> รถไปซื้อของมาแล้วไปซื้อทั้งวันเลยวันนี้ มาจนมืดจนค่ำ ดูก้อนเมฆ ดำมืดเลยนี่ตกไปรอบนึงแล้วค่ะ นี่ซาลงหน่อย ไหนดูสิได้อะไรมาไปทั้งวันเลยวันนี้ มาพร้อมกับสายฝน เมฆเยอะมากเลยค่ะ เมฆฝน ไหนดูได้อะไรมา อือ ของเต็มหลังรถ ขนค่ะ ได้เวลาขน ค่ำแล้วค่ะ ไฟฟ้าแสงพลังงานแสงอาทิตย์ติดก่อนเพื่อนเลย สิบบาท โอ้ยมาแบงค์พันอีกละ ค่าไปแล้ว ซื้อน้ำมันพืชขวดหนึ่งจ่ายแบงค์พัน <laughs> หาเงินทอน <laughs> เสร็จแล้วเหรอ
เรียบร้อย
เรียบร้อย มืดค่ำแล้ว ถอยรถเข้าบ้าน ฝนยังตกอยู่ มีของมาเยอะแยะ ขนมอะไร เลไข่เค็ม ลูกค้าชอบกินมาก อร่อย <laughs> ปลากระป๋อง เป๊ปซี่ กี่หมดแล้วเหรอขวดหนึ่ง <laughs> กินกันดีจัง <laughs> กินข้าว เบิร์ดอิ่มแล้วเหรอ เรียบร้อย ของเริ่มเยอะ เติมชั้น เพิ่มชั้นอีกอันหนึ่งขยับ จัดของใหม่ <laughs> ลูกค้าถามหาสบู่เบนเน็ต ก็ต้องไปเอามา ถามหาแป้งโพธิก ก็ต้องไปเอามา <laughs> ลูกค้าบางคนบอกไม่มีของให้เลือกเลย เลยต้องไปหาของมาให้มันดูหลากหลาย จัดไป อ่ะ มาแล้วเหรอได้ยินข่าวว่าใครเสีย
ตาเสียข้างนึงครับ ตา
ตาเหรอ
ครับ
เออ เป็นไรอ่ะ
เป็นโรคแก่เนี่ย
โรคคนแก่เลย อ๋อ เสียใจด้วย เรียบร้อย
ครับ เพิ่งกลับเข้ามา
อืม จัดใหม่ติดป้ายราคา ให้เรียบร้อย หลอดเล็กไปหรือเปล่าอ่ะ ยาสีฟันเอาหลอดใหญ่กว่านี้มาอีกสักหน่อยดีไหม
หรือว่าเอาเปลี่ยนยี่ห้อที่เขานิยมใช้คอลเกต
คอนเกตเหรอ
ไดชีส ดาลี่
ของเริ่มเยอะขึ้น เต็มร้านเลยตอนนี้ นม นมเต็มเลยตอนนี้ และแล้วก็ได้เวลาปิดร้าน สี่ทุ่มกว่าแล้วค่ะ นับเงินนับทอง เก็บเงินลงกระเป๋า กระเป๋าเราสีส้ม โอ้โห <laughs> สีเจ็บปวด <laughs> ปิดประตูบ้านเรียบร้อยแล้ว สี่ทุ่มกว่า มืดสนิท ปิดไฟตู้เย็น หลับฝันดีค่ะ วันนี้ปิดร้านสี่ทุ่มกว่า หลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ค่ะ พรุ่งนี้เช้าเจอกันใหม่